สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศและก็ทั่วโลกมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็ สิพาไปตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงตามติดอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือเก่าและคือเดิมแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สาวน้อยไป ทำการแสดงอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เกิดเรื่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเกิดเรื่องบ่คาดคิดอีกแล้ว เกิดเรื่องกับอีหลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พอดี อันนี้จะบอกก่อนเด้อเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องคิดหยังหลาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เกิดเรื่องหลังเวที พอดีได้เข้าไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ช่องเสี่ยบี้เนี่ยช่องรักเนี่ยเพิ่นถ่าย สองตายายสองผัวเมียเพิ่น คือว่าเพิ่นเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นติดตามอีหลามาแต่แรกๆคุณพี่น้องผัว เพิ่นเป็นคนพิจิตร เมียเพิ่นเป็นคนขอนแก่น คือว่าผัวเพิ่นนั่นน่ะ ป่วยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นป่วยเพิ่นเป็น กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงย่างบ่ได้พี่น้องย่างบ่ได้เป็นปีแล้ว พอเพิ่นได้มาตามติดอีหลาเพิ่นก็ตามติดอีหลาเพิ่นก็ฟังเพลงอีหลาแหน่คาถาอีหลาแหน่จักเพิ่นจมหยังไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะตามภาษาผู้เฒ่านะ ออกกำลังกายแหน่ เพิ่นว่า เพิ่นหาย ย้อนอีหลาว่าซั่น เพิ่นหาย เพิ่นย่างได้ย้อนอีหลาจากคนที่ย่างบ่ได้มาเป็นปีพี่น้อง ตาเงิดบ่พี่น้อง เพิ่นก็เลยอยาก มาหาอีหลาซิเด้ อยากมาหาอีหลาอยากมาจับมือ อยากมาจับมือน้อยๆอีหลานั่นล่ะ ผู้ใดก็อยากจับคือกันแต่ข้อยยังอยากจับแต่ว่าบ่มีโอกาสไปจักเที่ยพี่น้อง อยากมาจับมืออีหลาอยากมาถ่ายรูปนำล่ะเพิ่นก็เอารางวัลน้ำใจมาให้นำจักเล็กน้อยล่ะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถ่ายอีหลาอยู่ตอนอีหลาบ่ทันมา อันนี้ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันก็เกิดขึ้นอยู่ประจำ ให้เฮาเห็นอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องเรื่องมหัศจรรย์ของอีหลานี่ แม้แต่คนใกล้สิตายเลยก็ยังฟื้นขึ้นมาได้นะข้อยยังงงเงิดคือกันนี่พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นจากไอ้นี่เดียวมันเกิดมาหลายแล้วนะพี่น้อง ผู้ใดติดตามอีหลามากก็คือสิเห็นหลายๆเคสอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะมันเรื่องเหลือเชื่ออีหลีเด้พี่น้อง ผมก็บ่เข้าใจว่าเป็นเพราะอีหยังอีหล่าเป็นผู้ใดซั่นนี้พี่น้องเอ้ย จากคนย่างบ่ได้ย่างได้เสยย่างแบบๆเสยเนาะพี่น้องเนาะ หายเป็นปกติสามารถย่างไปย่างมาได้ตามสบายแล้วพี่น้อง อันเว้าผิดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากนั่นก็ไปอยากฟังจากปากเพิ่นก็ ไปฟังทั้งเบิ่งทั้งช่องเสี่ยบี้แน่แล้วก็ช่อง หลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นไปถ่ายเพิ่นไปสัมภาษณ์หลายช่องอยู่พี่น้อง ผมอาจสิเว้าผิดเว้าถูกก็ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่มานำเสนอ แฟนคลับ FC เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเขาไปฟังมาให้ บอกให้พี่น้องฟังเป็นอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่หาคำตอบบ่ได้พี่น้องผู้เพิ่นเชื่อเพิ่นก็เชื่อ ผมก็เชื่อคือกันเด้พี่น้องที่มาบอกนี่ก็เชื่อใน ความมหัศจรรย์ของน้องอุ๋งอิ๋งคือกัน เพราะว่าถ้าเขาเจ้าเชื่อเพราะว่ามันเกิด ขึ้นแล้วกับข่อยนะเพราะว่าผมมันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นเรื่องหยังพอดี ก็เรื่องที่ว่าคลิปนึงแหละพี่น้องผมบ่เฮ็ดคลิปเพราะว่าเป็น ช่องใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับคนติดตามบ่ได้หลายนะ คือเฮ็ดช่องนั้น มื้อเดียวคน เข้าไปเบิ่ง 30,000 แล้วเนาะผมไล่ตอบ คอมเมนต์จนเมื่อยมื้อนั้นพี่น้อง 35,000 มื้อเดียวเนี่ยโอ้ เคยพอซุเที่ยก็มีหลักร้อยหลักพันหนึ่งอย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เชื่อคือกันเด้ ต้องเป็นนำคาถาอิงแน่นอนเลยเพราะมันไหลเรื่อยๆๆขึ้นแม่มันคือยังช่องใหญ่ๆเพิ่นปล่อยมานี่พี่น้อง ไหลเรื่อยๆๆขึ้นคอมเมนต์ก็ไหลรัวๆๆขึ้นนี่มันแต่เหลือเชื่อเด้พี่น้อง ปกติแล้วมันคอมเมนต์อย่างมากอะ ลางคลิปก็บ่มีฮอดคอมเมนต์ลางคลิปก็ 2-3 คอมเมนต์จังซี่นะ อันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะ <laughs> มันก็งงคือกันเนี่ย พี่น้องก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้เป็นปั่นบ่แม่นเป็นการงมงายนี่พี่น้องคือมันเกิดขึ้นอีหลีนะพี่น้อง คือเฮาก็ติดตามน้องมาแต่ใดแต่แรกแล้วเฮาก็เห็นทุกอย่างกับน้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้อง กับแฟนคลับ FC แต่ละท่านที่เพิ่นมาหาอีหล่าพี่น้องเห็นมาหลายแล้ว เฮาก็เลยมานำเสนอ คือว่าเพิ่นมาหาอีหล่าเพิ่นก็ว่าจังหลายอยากก่อนเพิ่นสิตายเพิ่นว่า <laughs> ก่อนสิตายเพิ่นก็อยากมาหาอีหล่าอยากจักเทื่อนึงจังซี่นะจักเทื่อนึงได้จับมือจับไม้ ได้ถ่ายรูปจังซี่เพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่านี่ก็เพิ่นได้ฮักผู้ใดฮักจริงเด้พี่น้อง ฮักผู้เดียว ตลอดจังซี่นะพี่น้องเพิ่นบ่คือว่าเพิ่นบ่เบิ่งไผเลยเบิ่งแต่น้องอิงผู้เดียวเลยนะฟังแต่เพลงน้องอิงอย่างเดียวเลยเพิ่นบอกมาพี่น้อง โอ้สุดยอดอีหลีเลย โอเคแล้วพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้แล้วก็มากดติดตามให้นะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ